คนขายเขาเป็นผีหรือเปล่าวะไม่เปิดระดับช้าอยู่เลยไอ้เหี้ย
ไม่แท้กันดูที่ว่าเฉาก๊วยแท้เนี่ยกับเฉาก๊วยตามท้องตลาดนั้น
ระดับสองนี่
ครับสำหรับท่านที่ยังไม่เคยรับประทานเฉาก๊วยแท้ก็ลองแวะมาชิมครับเฉาก๊วย
รัว
ยังมีประโยชน์กับร่างกายด้วยนะครับเช่นแก้ร้อนในแก้ไข้หวัดนะครับลดความดันโลหิตสูง
ช้าๆดิ
อักเสบข้ออักเสบตับอักเสบ
คือเรื่อง มันพูดงั้นเหรอ
มึงฟังอีกที เอ็กโค สูงจริง อืมคอเสบ หวาน มีการเอื้อน
จัดมาดิบัมบัมมันน่ะคือลือน่ะ
คือลือ
คือลือ เรื่องเหี้ยอะไรเนี่ย
กลางกวางตุ้งไง
เกือบแล้ว
เกือบ จริงอะ เกือบระเบิด
ดีสุด
กูสต็อปไม่ทันไอ้เหี้ยเกือบแล้วกูกวางตุ้งนะอย่า สัตว์
วันนี้เช่นเคยนะครับ
ใส่เลนเฮด
ผ่านไปผ่านมานะครับวันนี้เฉาก๊วยชากังราวของเรา
เหี้ยอะไรเนี่ย
เฉาก๊วยชากังราวอาร์มากาเชลกัวเฉาก๊วยชากังราวอาร์มากาเชลกัว อาร์มากาเชลกัวเฉาก๊วยชากังราวเฉาก๊วยชากังราว เฉาก๊วยชากังราว เฉาก๊วยชากังราว
เฉาก๊วยชากังราวเฉาก๊วยชากังราวเฉาก๊วยชากังราว
เหี้ย พอแล้วมั้ง
เออโอเคโอเค
น้ำตาแตกมาแล้วบอลเลย
เออเดี๋ยวชาวชาวชาวกล้วยชากังราว error หนึ่ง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 
ยังไม่หมดอีก
นี่ error เดี๋ยวผมดู error เลย
เฉาก๊วยชากังราวเฉาก๊วยชากังราว
อยากเห็นเรื่องนี้
พอ
อากาศร้อน